สวัสดีค่ะ สวัสดียินดีต้อนรับสู่เพื่อนพิม ชาแนลนะคะ วันนี้จะมาทำอะไรทานดีนะจ๊ะ ทำอะไรทานดี วันนี้เพื่อนพิมจะทำแกงส้มหมูตุ๋น สับปะรดใบชะมวงนะคะ แกงส้มหมูตุ๋นสับปะรดใบชะมวง อันนี้เราต้มน้ำไว้แล้วเดือดๆนะจ๊ะ เราจะใส่หมูตุ๋นลงไปนะจ๊ะ ไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆจ้า ไม่ได้ตุ๋นแบบเปื่อยมากนะคะ แต่ตุ๋นให้สุกพอกำลังเคี้ยวกำลังอร่อยนะจ๊ะ ไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆจ้า ทำงานไปด้วยนะจ๊ะ ตุ๋นไว้ก่อน ตุ๋นไว้ก่อนนะจ๊ะ เปิดร้านไปด้วยจ้า ช่วงเช้า ลูกค้าก็หมดไปแล้วนะคะ ช่วงเช้าลูกค้าก็หมดไปแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เลยมาเตรียม อาหาร ไว้ทานตอนช่วงบ่ายนะคะ ช่วงเช้าเพื่อนพิมก็ทานไปเรียบร้อยแล้ว ทานง่ายๆค่ะทานง่ายๆเช่นเคยนะคะ ตุ๋นไปเรื่อยๆเพื่อนพิมจะ ให้ดูนะคะส่วนผสมค่ะเพื่อนๆช่วงที่รอตุ๋นนะคะ หมูส่วนหมูนี่นะคะเราใช้เป็นหมู ไม่ใช่สามชั้นนะคะเป็นหมูที่ ค่อนข้างจะ เป็นเนื้อหมูเลยเนื้อหมูที่ติดมันเล็กน้อยนะจ๊ะเป็นหมูสะโพกค่ะ เป็นหมูสะโพก แล้ว มีสับปะรดนะจ๊ะสับปะรด เดี๋ยวเราก็ตุ๋นสับปะรดลงไปด้วยเพราะสับปะรดนี่จะช่วยให้เนื้อที่ตุ๋นเนี่ยเปื่อยเร็วนะคะเปื่อยเร็วเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวรอสักแป๊บพอ มันหมูเริ่มลอยเนาะ เป็นพิมพ์ก็จะใส่สับปะรดลงไปตุ๋นละ แกงส้มหมูตุ๋น สับปะรดใบชะมวงนะจ๊ะ มาดูเครื่องแกงนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า เครื่องแกงพริกแกงส้มเห็นไหมคะ นี่พริกแกงส้ม ซึ่งเราทำเอาไว้เองเนาะเขียนแปะเอาไว้นี่ ตักใช้นะคะพริกแกงส้ม ใส่ขมิ้น ใส่กระเทียมไม่ใส่หัวหอมนะคะถ้าใส่หัวหอมเนี่ยมันจะแฉะๆมันเก็บได้ไม่นานเนาะ ขมิ้นกระเทียมพริกใส่เกลือลงไปหน่อยนึงนะคะ กระเทียมขมิ้นพริก เกลือนิดนึงนะคะ แล้วอันนี้คือกะปิจากกะปิ ส่วนเกลือที่เราจะมาเติม บางทีจะใส่แกงก็ใช้เกลือสีชมพูนะคะเกลือสีชมพู ใช้แค่สองอย่างเกลือสีชมพูกับเกลือดำนะคะ ส่วนเกลือทั่วไปก็ใช้ล้างผักล้างผลไม้อะไรเงี้ยค่ะ ง่ายๆ อันนี้ใบชะมวงนะจ๊ะเพื่อนๆใบชะมวง ที่เราเด็ดเอาไว้นะคะ สับปะรดก็หั่นชิ้นใหญ่ๆไปเลยเพราะเราตุ๋นใช้เวลานานๆเนาะ เราก็จะรอตัก ฟองออกนะคะ ฟองนี่ค่ะ นี่ค่ะอย่างเงี้ยนะ เราก็ตักทิ้ง น้ำมันจะได้ใสๆนะจ๊ะ หมูนี่เราก็ล้างด้วยเกลือ ไป 2-3 รอบนะคะ เพื่อนๆทานข้าวกลางวันกันหรือยังจ้า ทานข้าวกับอะไรจ้า ดูหรือมาถามจูจี้ สูสีเกินใคร เราชู้บ้านไกลไก่แจ้ ทำมาเลตาเปรย กินข้าวกับน้ำพริกสีจ้า ถึงได้สะได้สวย บ้านน้องใช่ร่ำใช่รวย แต่กุ้งแต่หอย เก็บผักตักน้ำตามภาษา คนป่าคนดงทำลงอาบน้ำตามคลอง น้ำในคลองหน้าลอย ไม่เคยเส้นทรงองค์เอ แต่เราจะไม่รีบใส่สับปะรดนะจ๊ะ อันนี้สับปะรดก็จะมีความหวานหวานอมเปรี้ยวนิดหน่อยนะคะในความหวานอมเปรี้ยวนิดหน่อย แกงเราจะไม่ต้องไปยุ่งกับน้ำตาลแล้วก็เดี๋ยวใส่ชะมวงลงไปใบชะมวงนี่ก็จะออกรสหวาน ที่ได้ความเป็น หวานจากธรรมชาติเนาะก็จะมีหอมด้วยหวานหอมเนาะ ต่างกับที่เราแกงแล้วใส่มะนาวหรือใส่มะขามนะคะ เพราะว่าใบผักใบชะมวงเนี่ยเราก็สามารถทานได้ด้วยนะคะ ดูหรือมาตามจู้จี้ จู้ซี้เกินใคร เจ้าชู้บ้านไกลไก่แจ้ ทำมาแลตาปลอย ปากหวานจึงพอรูปหล่อ จะมาขอสัมพันธ์ อันนี้ในมุมประหยัดในมุมประหยัด ในนี้นะคะ ก็จะเป็นพริกกระเกลือที่เพื่อนพิมพ์ซื้อมะขามป้อมมาเนาะถ้าหากว่าพริกเราชิมแล้ว รสชาติของแกงเรา จะขาดเปรี้ยวค่ะจะขาดความเค็มไปนิดนึงหรือขาดความหวานไปนิดเราก็เติมเนี่ยค่ะพริกกับเกลือตัวเนี้ยลงไปเนาะอันนี้การ วิธีการที่จะปรับ สิ่งที่มีอยู่ให้ใช้ให้เกิดประโยชน์ดีกว่าเรา รอไว้นานๆแล้วเราก็จะทิ้งเนาะอันนี้เพื่อนพิมพ์จะเก็บเอาไว้เผื่อใช้ถ้าไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรเอาไว้ใช้ครั้งหน้านะคะถ้าจะเป็นแกงส้มทั่วไปเนี่ยเราจะใช้ได้เลยอันนี้เนาะเพราะมีพริกมีเกลือและมีน้ำตาลอยู่ในนี้นะจ๊ะ เราใช้ได้เลยค่ะเพื่อนๆเราเก็บไว้เนาะ แต่ครั้งนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้ใช้ไหมเพราะว่า เป็นหมูตุ๋นหมูตุ๋นก็ไม่ใส่ความหวานอยู่แล้วเพราะสับปะรดจะมีความหวานเนาะอันนี้มา เอาไว้ก่อนเตรียมก่อนนะจ๊ะ ตักฟองออกก่อนนะจ๊ะ น้ำก็เพื่อนพิมพ์จะไม่ให้เยอะมากเพราะว่าเดี๋ยวสับปะรดก็ จะมีน้ำ ออกมาอีกหน่อยเนาะรสชาติจะได้กลมกล่อม ถึงอะไรเล่าเธอถึงได้งามแสนงาม งามล้ำเกินคนกินอะไรหน้ามนถึงได้งามแสนงาม งามเลิศวิไล ยามเมื่อยังมองและพี่ก็มองจ้องตา พี่ภาวะใจลอย เท่านั้นยังไม่พอนะจ๊ะเท่านั้นยังไม่พอ พี่ภาวะใจลอยใจที่ลอยลางเลือนเหมือนน้ำคนละเมอเธอลืมหายใจเท่านั้นยังไม่พอนี่เลยนะจ๊ะ หอมแขกหอมแขกอันนี้ใช้3หัวใหญ่ๆเดี๋ยวเราก็จะใส่ไปหลังจากเราเคี่ยวทุกอย่างเข้ากันได้ที่อันนี้ก็จะเป็นเหมือนถ้าแกงส้มเราก็เน้นหัวหอมถูกไหมคะแต่เพื่อนพิมพ์ได้บอกไปแล้วว่าในพริกแกงอ่ะเราไม่ใส่หัวหอมลงไปนะคะเพื่อนๆเราไม่ใส่เราเอาไว้ใส่เป็นผัก เวลาเราปรุงรสชาติเสร็จเรียบร้อยอันนี้ก็คือ ใส่ที่หลังนะจ๊ะเตรียมไว้ เข้าแถวรอ นี่แน่ เป็นสไตล์ที่เรามี ของที่เราควรจะต้อง ไว้ทานในชีวิตประจำวันเราก็เอามาเติม เนาะแล้วก็ทาน นี่เริ่มจะใช้ได้แล้วนะคะ แต่ยังไม่เปื่อยนะจ๊ะคุณเพื่อนจ้าคุณเพื่อนยังไม่เปื่อยนะจ๊ะ วันนี้เรา ไปกันนานๆเลยนะจ๊ะเพื่อนๆเนาะ ดูเรือมาตามดูอี ดูที่บ้านไกล เข้าสู่บ้านไกลไกลแท้ เข้ามาเจอตา จากฟ้า พ่อลูก จะมาขอสังขาร จะใช้ก็มี ตัวทำสักอ กินข้าวกับน้ำพริก สิจ๊ะ มาแววมาแววมาจ้ะ มาแววมาแวว ตุนตุนตุน จะใส่สับปะรดแล้วนะจ๊ะสับปะรด ใส่สับปะรดจ้าเพื่อนๆ ยืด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  ลงไปลงไป ชิ้นใหญ่ๆโตๆนะจ๊ะ เพราะเราตุ๋น ใช้เวลาในการตุ๋น ไฟก็ไม่ต้องใช้ไฟแรงเกินเนาะเพราะการตุ๋นเนี่ย ไฟไม่ต้องแรงมากของที่เราตุ๋นมันจะนุ่มนะคะ โอเคทิ้งไว้อย่างนี้เลยจ้ะเพื่อนๆทิ้งไว้ทิ้งไว้ ใส่เกลือนะจ๊ะ นี่เกลือสีชมพูนะจ๊ะ เกลือ ใส่ลงไป ประเมินก่อนไม่ต้องเยอะเดี๋ยวเราค่อยเติม เพราะเวลาเราใส่กะปิมันก็จะมี ความเค็มอีกหน่อยนะจ๊ะ โอเค ปิดฝาไว้นะจ๊ะ อยู่บ้านไกล ไกลแท้ ธรรมดาตาปลา หากหวานถึงพ่อลูก จะมาขอ ทำ ตัวทำทำ เอาพริก จ้า วกไปวนมาวกไปวนมานะจ๊ะ คือสุขใจ คนเอก อ๋อมี จ้า ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณจ้ะ โอเค Yeah, thank you. เดือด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 นะคะ โดน หน้าจอ โทรศัพท์หรือเปล่าจ๊ะ นี่เพื่อนๆนี่ค่ะนี่ค่ะ ใส่พริกแกงแล้วนะจ๊ะ แกงจ้ะ ไม่ต้องเผ็ดเยอะไม่ต้องเผ็ดเยอะ ยืด เข้มข้นหน่อยๆเนาะโอเคโอเค พริกแกงพริกแกง กะปิกะปิ กะปิแบบอร่อยอร่อยนะจ๊ะเพื่อนๆเห็นไหมคะนี่ เฮ้ยกะปิ ถ้าเป็น ทางใต้จริงๆเนาะ ก็จะเอากะปิกับพริกแกงโขลกเข้ากันนะจ๊ะทุกที่ก็น่าจะเหมือนกันแต่เพื่อนพิมพ์ใช้ช็อตต่อช็อตไม่มีการมาโขลกนะจ๊ะเพราะว่าเราปั่น ไว้เรียบร้อยแล้ว ก็จะอร่อยไปอีกแบบนึงนะจ๊ะ ขอบอกขอบอก เอาละเราให้เดือด เหลือ ต้นหอมแล้วก็เหลือหัวหอมแล้วก็อันนี้นะจ๊ะ ใบชะมวง หัวหอมใบชะมวง ปิดไว้อีกเหมือนเดิมปิดไว้อีกเหมือนเดิมนะจ๊ะ 15 นาทีแล้วจ้ะเพื่อนๆ ก็จะให้เพื่อนๆดู ว่าเพื่อนพิมจะแกงแบบ สไตล์แบบ ส่วนตัวส่วนตัว เมื่อวานไปซื้อผลไม้บ้านคุณยาย คุณยายบอก เราซื้อมะม่วง เราบอกจะเอามะม่วงมาแกงส้ม คุณยายบอก มะม่วงแกงส้มได้ด้วยเหรอ เนี่ยสับปะรดก็ซื้อจากบ้านคุณยายนะคะ แกงส้มได้ด้วยเหรอ บอกได้สิคะคุณยาย นี่เราจะใส่แล้วนะจ๊ะ หอม หอมจริงๆแล้วใส่เป็นเครื่องแกงก็ได้ถูกไหมคะ ตำโขลกก็ได้ แต่นี่เราใส่เป็นผักเนาะ เดี๋ยวเขาก็จะหอมฟุ้งเลย หอมทั่วบ้านเลยนะจ๊ะ ขออนุญาตชิมน้ำแกงสักเล็กน้อยเผื่อ อ่อนเปรี้ยวอ่อนหวานอ่อนเค็ม แต่ความเปรี้ยวอะ ยังไม่มานะจ๊ะ ความเปรี้ยวก็จะอยู่ในใบชะมวง ชิมแค่ความเค็ม ความเปรี้ยวยังนะคะ ความเค็มได้ครบรสชาติหมดแล้ว ครบครบครบ ความหวาน เพิ่มความหวานนิดนึงจ้ะเพื่อนๆ โอเค หัวหอม ตุ๋นไปเรื่อยๆ ตุ๋นไปเรื่อยๆ ทุกสิ่งอย่างตุ๋นไปเรื่อยๆ แกงส้มหมูตุ๋นสับปะรดใบชะมวงนะจ๊ะ เดี๋ยวแค่รอใส่ใบชะมวง ก็ เสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะ เพื่อนพิมพ์จะ ไม่รอช้ารีบใส่ใบชะมวงกันเลยจ้านี่นะคะ ใบชะมวงแล้วก็ใส่แบบ <coughs> ฉุนฉุนฉุน นี่ค่ะเพื่อนๆ เราก็ใช้การ นี่นะคะ ให้เขาออกรสเปรี้ยว รสชาติเปรี้ยวๆจะได้ออกเนาะ ใส่ใบก้านที่อ่อนๆเราก็ใส่ด้วยนะคะ ก้านที่อ่อนๆนี่ หมดเลยหมดเลย น่าทานมากเลยเพื่อนๆจ๋า สีมาแล้ว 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 ความเปรี้ยวมาแล้ว แกงยอดกระเจี๊ยบก็แกงส้มอร่อยนะคะเพื่อนๆ ยอดกระเจี๊ยบ หรือยอดอีกอย่างหนึ่งมันเนาะ ยอดมัน ยอดมันก็แกงส้มอร่อยนะ รอสักแป๊บใช้ได้เลยนะ ชิม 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 อื้อหือ ใช้ได้เลยนะเพื่อนๆจ๋า เราแค่ตุ๋นไว้อย่างเงี้ยจ้ะ อันนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อย แต่เราจะตุ๋นต่ออีกสักนิดหนึ่งแค่นั้นเองนะจ๊ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ เพื่อนพิมก็ขอฝากเพื่อนๆติดตามรับชมนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วไปทานแล้วจะมาตักโชว์ให้ดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ